สวัสดีเด้อจ้า พบกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาเรือเด้อจ้าเด้อ บรรยากาศดีดี แดดออกอุ่นๆ สดชื่นขนาดเลย มา ท่าเรือมีเรือผ่านอยู่เด้อค่ะ เรือก็ผ่านไปสามสี่ลำแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากันว่างั้นเถอะปะ ว่ามันเป็นอากาศดีว่างั้นเถอะ เพิ่นยกมือเฮอค่ะ คนขับเรือ ก็ต้องยกมือตอบเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อใหม่วันใหม่ก็เพื่อนๆ มีแต่ความโชคดีค่ะ สดชื่นสดใสกันทุกคนเลย ผู้ใดมีเวลาก็มาค่ะ มาทำงานกับ Tutaphafan อยู่ท่าเรือค่ะ ทำงานนำเรือเด้อค่ะนี่ พากันมาตบแต่งเรือ เอ้า เอ้ย จับอันนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันอยากเบี้ยว อันที่ตั้งมัน ก็ตั้งอันนี้แหละค่ะ แต่ว่ามัน เพราะเรือมันเอนไปเอนมาสิค่ะ อ่ะ มา กาแฟต่อเนาะค่ะเนาะ